ไม่เรียนหมอมาไม่รักษาใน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 สบายเราจะได้ที่อะไรนะอ้าลองไม่เรียนหมอต้องทำงา จะคิดมากไปหน่อยวะเรื่องพ่อแม่อท้อกันนะท้อนี่หีกวมาก